พ่อไม่อยู่ หนูคุมได้ ผู้ใดคุมไผ ผู้ใดบ่อยู่ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ มาพ้อมาพบกันทางช่องไทสีเกด ชาแนล ในเวลา 15 นาฬิกา 55 นาที มื้อนี้คิวงานคิวการสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเล่นที่หน้าที่ว่าการอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ งานกุ้มข้าวใหญ่มื้อแรกแหกหมานครับพี่น้อง ในสิ่งที่ผมเว้าไป พ่อไม่อยู่หนูคุมได้ นั่นก็หมายความว่า ณ ขณะนี้ในช่วงนี้ สิไปกล่าวถึงวงไผไปบ่ได้ครับ นั่นคือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ในช่วงนี้บอสโจไม่อยู่วง เนื่องจากติดภารกิจต้องไปควบคุม ต้องไปดูแลการถ่ายทำภาพยนตร์ ปล่อยให้ไผอยู่ครับ ปล่อยให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นผู้ดูแลทางนี้แทน จั่งใดจั่งว่าดูแล อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ของทีมผู้บริหาร จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น ปฏิเสธบ่ได้ครับ อุ๋งอิ๋งนั่นคือลูกผู้บริหาร เมื่อพ่อไม่อยู่ เฮาสิเห็นหลายครั้งหลายครา อุ๋งอิ๋งจะไปยืนบนเวที ในช่วงที่ตัวเองไม่ได้แสดง เห็นบ่ครับ การไปยืนบนเวที มันต้องมีอะไรที่คอยดูแล ที่คอยเบิ่ง ที่คอยแยง บ่แม่นแต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจะไปดูเพื่อความสนุกสนานเฉยๆ เนื่องจากว่าหยังครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาด เป็นเด็กที่หัวไว เป็นเด็กที่มีความคิดก้าวไกล หลายๆ ครั้ง หลายๆ คราครับ ทำไมอุ๋งอิ๋งต้องเดินไปทางนู้นที เดินไปทางนี้ที เหล่ายูทูบเบอร์เดินตามไปทางนู้น เดินตามไปทางนี้ พี่น้องสังเกตบ่ หลายครั้งที่อุ๋งอิ๋งจะเดินไปเดินมา ส่วนหนึ่งล่ะครับ เป็นการสำรวจ สำรวจความเป็นอยู่ สำรวจความเปลี่ยนแปลง สังเกตว่าไผมาแน่ ไผขาดแน่ อันไหนที่มันขาดตกบกพร่อง อันไหนที่มันควรแก้ไข ถือว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ใช้ไหวพริบปฏิภาณในการดูแล บ่ได้ไปเว้า บ่ได้ไปว่าไผ แต่เพียงแค่เดินไป หลายคนก็ต้องเดินตาม แม่นบ่ล่ะครับ ดังนั้นในฐานะบอสน้อยนี่ ปฏิเสธบ่ได้เด้ครับ หลายผู้หลายคน อย่างแอดมินเห็นบ่ เมื่ออุ๋งอิ๋งมาแอดมินต้องทำงาน ถ่ายอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ลงรถ ถ่ายรูปกับแฟนคลับ FC มื้อวานพี่น้องเห็นบ่ครับ ต่อแถวยาวเป็นหม้อเคิ่งกิโล ต่อแถวยาวเหยียดว่าซั่นเถาะ ยาวเป็น 100 เมตรนี่ครับ อาจจะว่าเว้าเคิ่งกิโลก็สิเกินไป เพิ่นสิว่าโอเวอร์ มื้อวานงานที่อุดรนี่ กุมภวาปี คนต่อแถวถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งยาวเหยียด ไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้กับศิลปินหมอร้องหมอลำมาก่อนครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีอุ๋งอิ๋งคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ และทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้คนเดียวเท่านั้น ยังบ่เคยเห็นพี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับใครเข้าแถวถ่ายรูปเหมือนอุ๋งอิ๋งแบบนี้มาก่อน ในแวดวงการของหมอร้องหมอลำ เมื่อคืนผู้ใดสังเกตทางช่องเสี่ยนนท์ ทางช่องหลักช่องใหญ่ อุ๋งอิ๋งจะไปยืนกอดอกอยู่บนเวที เพื่อมองการแสดงของพี่ๆ ที่อยู่ในองค์กร ช่วงหลังอุ๋งอิ๋งจะ พ่อโจน่ะ บ่แม่นอุ๋งอิ๋ง พ่อโจจะปล่อยอุ๋งอิ๋งเพื่อฝึกหยังครับ ฝึกฝนในการเบิ่งรายละเอียดงาน ศึกษากับพ่อๆ อย่างเช่นพ่อยุทธ เสี่ยนนท์ เพิ่นก็เป็นทีมงานผู้บริหาร และอีกหลายๆ คนที่พ่อโจแต่งตั้งไว้ อย่าว่าอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กนะครับ อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กอายุน้อยก็จริง แต่ความคิดอุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดา ในหลักการของการบริหาร การทำงานนี่ อุ๋งอิ๋งพูดมีหลักการ ยามเล่นก็เล่นครับ ยามเอาจริงเอาจัง หลายคนสู้บ่ได้ครับ คนอายุมากๆ เนี่ยทำงานสู้อุ๋งอิ๋งไม่ได้ อุ๋งอิ๋งรู้จักแบ่ง แบ่งหยังครับ แบ่งเวลาในการบริหารตัวเอง เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับหลายๆ คน เห็นบ่ครับ อุ๋งอิ๋งเป็นนักบริหาร ถึงแม้จะอายุน้อย แต่ความคิดไม่ใช่น้อยครับ นี่แหละบอสโจจึงไว้วางใจ ในการปล่อยให้อุ๋งอิ๋งได้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ศึกษางานไปด้วย สมกับที่เป็นบอสน้อย ผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอา สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนเรื่องราวบอสใหญ่ไม่อยู่ บอสน้อยคุมเอง เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่มาเบิ่ง ขอบคุณที่มาแยง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม